คุณป้าครับในหนังสือมหาธรรมกายเจดีย์ที่คุณป้าเขียนนะครับ ในบทที่2เนี่ยคุณป้าได้พูดถึง intertwining energy โอ้สำเนียงชัดเจนเลยนะฮะ <laughs> intertwining energy <laughs> กระแสพลังที่ส่งไปกลับนี่หมายถึงอะไรครับ
ก็ไม่ใช่ภาษาของป้าอีกนะ ภาษาอันนี้ basic base บรรทัดฐานมาจากดรเอเดรียนนะคะ แล้วเราก็ยังป้าได้คุยกับเอเดรียน
ครับผม
ถึงคำพูดนี้นะคะ แล้วเอเดรียนก็ยังมาคุยกับป้าเลยว่าพลังนี้มันมีจริงคำว่า
ครับ
intertwining energy หมายถึงพลังที่เป็นพลังส่งและไปกลับซึ่งกันและกัน สมมุติว่าป้าอยู่กับน้องเจมส์กับน้องชื่อน้องอะไรลูก น้องใหม่นะคะ
น้องใหม่ครับผม
แล้วก็สามคนเราสามคนนี้มีจุดศูนย์กลางกายฐานที่7นะ พลังของน้องใหม่ก็จะมาที่ป้า พอป้ารับพลังพลังป้าก็ส่งกลับไปที่น้องใหม่ พลังเจมส์ก็มาที่ใหม่
ครับ
พลังใหม่กลับไปที่เจมส์พลังเจมส์มาที่ป้า
อืม
พลังป้ากลับที่เจมส์พลังเจมส์มาที่ป้า พลังเจมส์ไปที่ใหม่ มันจะไปมาไปมากันอยู่อย่างนี้
ครับ
มันเป็นการทำให้เกิดมีกระแสพลังขึ้นโดยธรรมชาติแค่ทุกคนเอาใจไว้ตรงกลางเขาเรียกพลังนี้ว่า intertwining energy ซึ่งจะเกิดขึ้นในขณะที่มีการเวียนประทักษิณ
อ๋อทำไมต้องส่งไปกลับครับพลังผมในความเข้าใจคิดว่า
ทำไมต้องส่งไปกลับครับ
พลัง พลังที่ส่งมาแช่ไว้ดีกว่าทำไมจะต้องส่งไปกลับคุณป้า <laughs>
ตบมือมีคนตบมือ
<laughs> อยากได้พลังรุ่น
โอ้ยังงงเลย
พลังเนี่ยมันจะส่งมาแช่ได้ต่อเมื่อคนที่อยู่ข้างๆเราไม่รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7จะมาแช่อยู่ที่เรา
อ๋อ
แต่ถ้าคนที่อยู่ข้างๆเรารู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7พลังจะส่งไปมาทันทีค่ะ มันเหมือนกระแสขั้วที่มันวิ่งเข้าหากันทันที และการที่วิ่งไปมาตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เกิดสนามพลัง เพราะฉะนั้นการเอาคนที่รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7มาไว้ด้วยกันเยอะๆมันเกิดกระแสพลัง พลังนี้ไม่ใช่พลังที่จะไปทำร้ายใครนะมันเป็นกระแสพลังแห่งคุณงามความดีที่จะเข้าไปให้เทวดาเขาอนุโมทนาไปทำให้ทุกอย่างเกิดความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเวียนประทักษิณจึงเป็นการทำให้เกิดกระแสพลังบวกที่มีคุณค่ามหาศาล
แต่
เป็นเหมือนเอฟเฟกต์เลยใช่ไหมคะป้าใส
เหมือนเอฟเฟกต์ส่
<chuckles>
งไปกลับส่งไปกลับแล้วก็นำพลังจากคนนี้ไปสู่คนนั้นใช่หรือเปล่าครับคุณป้า
ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำสมาธิกันน่ะ พวกเราถึงไม่นิยมทำคนเดียวไงเรามักจะชอบประกอบการบุญด้วยการมากันหลายๆคนไง
อาใช่เลย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเกิดการแชร์ริ่งใช่เกิดการแชร์ริ่งทันทีมัน
เสริมพลังกัน ค่ะ
วัดเราถึงคนเยอะเพราะว่า ผู้สร้างวัดเนี่ยต้องการให้มีกระแสพลังบวกนี้ออกไปหล่อเลี้ยงโลกค่ะ